สวัสดีค่ะ พลอยทะเลลักษมีแสงจันทร์นะคะ เป็นคนภูเก็ตค่ะ ก็ได้เห็นการประกาศรับสมัครค่ะจากผู้อำนวยการพรรคของพรรคภูมิใจไทย ตัวซีเองนะคะ ก็เป็นคนใต้แล้วก็สนใจพรรคภูมิใจไทยมานานค่ะ ติดตามการทำงานมาตลอดทั้งนโยบายที่ทันสมัย พรรคภูมิใจไทยก็เป็นหนึ่งทางเลือกค่ะที่ซีตั้งใจที่อยากจะเข้ามาทำงานเพื่อรับใช้ประชาชนค่ะ พร้อมลุยค่ะ เพราะตั้งแต่อายุ 25 นะคะ ก็ลุยการเมืองมาตลอด ฉะนั้นหลังจากนี้ก็จะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะสานต่อนะคะ ทั้งนโยบายของพรรคภูมิใจไทยเอง แล้วก็นโยบายให้เหมาะสมกับของจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะเกี่ยวกับทั้งคมนาคม ทั้งการท่องเที่ยวค่ะ ก็อยากจะเอาปัญหาของจังหวัดนะคะ มาเสนอให้กับพรรคเพื่อแก้ไขในอนาคตค่ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจด้วยค่ะพลอยทะเลลักษมีแสงจันทร์พรรคภูมิใจไทยค่ะ
ขอบคุณคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็มาเสนอตัวร่วมทำงานร่วมกับพรรคภูมิใจไทย หลังจากที่เราได้มีการประกาศออกไปเรื่องรับสมัครให้คนที่สนใจเรื่องบ้านเมือง สนใจเรื่องชาวบ้าน สนใจการทำกิจกรรมการเมืองกับพรรคภูมิใจไทย ทุกๆวันเราก็จะมีคนไปมาสู่ตลอด อย่างเช่นวันนี้เราก็มีจากภูเก็ตนะครับ คุณพลอยทะเล ซึ่งเข้ามาสมัคร แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถมีการศึกษา แล้วก็อาสารับใช้ประชาชน หลังจากที่ได้พบปะพูดคุย แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพ เป็นความต้องการของพรรคเหมือนกันถ้าวันนี้คุณพลอยทะเลก็ได้มาสมัครกับพรรคภูมิใจไทย มาได้พูดคุยมาได้แลกเปลี่ยนได้เสนอไอเดีย และทุกท่านที่มาจากหลายภาคส่วนแบบคุณพลอยทะเลก็มาจากจังหวัดภูเก็ต ก็มีไอเดียที่ว่าแล้วภูเก็ตจะต้องพัฒนาแบบไหน ภูเก็ตจะต้องมีทิศทางเป็นอย่างไร ภูเก็ตมีพื้นฐานอะไรที่จำเป็นต้องรีบต้องแก้ไขแก้ปัญหา พรรคภูมิใจไทยคือพูดแล้วทำพูดแล้วก็ต้องทำอันนี้เป็นเรื่องที่ติดอยู่ในยีนของพรรคภูมิใจไทย เราได้เตรียมความพร้อมในทุกสถานการณ์ สมมุติว่าเรามีการเลือกตั้ง เราก็จะพร้อมที่สำหรับการเลือกตั้งพร้อมที่กับการนำเสนอนโยบายดีๆให้กับประชาชน ให้ประชาชนได้เลือกได้ตัดสินใจ พรรคภูมิใจไทยวันนี้เราพร้อมครับ